สวัสดีพี่น้อง วันนี้เกษตรจริงจังเรา พามา ชิวๆที่ ท้ายเขื่อนกระเสียวพี่น้อง นี่ไม่ใช่การ ที่ว่าเราจะ บาปกรรมหรือว่าอะไรเราจะไม่พูดกันนะครับ พี่น้อง
มีการพักผ่อน
นี่คือการ วิถีชีวิตของการพักผ่อนฮะ เพื่อมาหาอาหาร พิกัดดีๆฮะพี่น้อง วันหนึ่งได้ปลา สองตัวพี่น้อง ชิวๆเลย
เรามาเอาบรรยากาศ
เนี่ย
เราไม่เน้น
เดี๋ยววันนี้เรา เฝ้าดูกันว่าเราจะได้ปลาไปถึง50 โลหรือเปล่า
ผมต้องตลาดแล้วล่ะ
โอ้ดู action นะครับพี่น้อง มาแล้วครับ สิ่งที่เรารอคอย ดู action นะครับ ดู action นะครับ เอาไม่โอ้โหตื้อเลยครับพี่น้อง โอ้โหนะฮะ นี่เป็นปลา ตะเพียน
กระยอกกระยอก
นี่ ข้อท้ามหน่อย ใช้เหยื่ออะไรนะพี่ ทำไมม่านขนาดนี้นะ
เยื่อเหรอ ตีเบ็ดป้าๆไปเหมือนกินแล้ว
โอ้โหเบ็ดเปล่าก็กินแล้วไม่นี่พี่น้อง เบ็ดเปล่าก็กินแล้ว
ยอกอะกระยอก
เดี๋ยวอะไร เราจะเฝ้าดู เดี๋ยวเรา เฝ้าดูว่าวันนี้ มันจะเป็นไปตามเป้าหรือเปล่า
โซโล่ได้
ดูไซส์หน่อยไหมครับ โชว์ไซส์หน่อย ตะเพียนว่าน มาที่นี่ก็มือไม่ว่างเลยพี่น้อง ไม่ใช่ปลากินดีนะ ตบยุง บางวันก็ อันนี้เรามาลุ้นปลาใหญ่พี่น้อง เขื่อนกระเสียว ไม้ดีๆเลย ทางแพในพัน ขับรถมา100 กว่าโลนี่เพื่อจะมากินปลาตะเพียนเขื่อนกระเสียว โดยตรงเลยพี่น้อง เรารายงานเลยบอกว่า ปลากำลังเข้าดี ตีรถมาเลย จากหลังสิทธิ์ เริ่มหงุดหงิดแล้ว ที่นี่ปลาใหญ่เข้าเรื่อยพี่น้องได้ข้าวมา ปลาใหญ่เข้าเลย ตัว10 กิโล เมื่อ3 ปีที่แล้วนะพี่น้องไม่ใช่ เมื่อ วันสักวันเลยเมื่อ3 ปีแล้ว <laughs> ปลาจีนปลาจีน ใต้เพิ่งจะขี่หมามาบอกว่าปลาจีนเข้า ถามบอกเมื่อไหร่3 ปีที่แล้ว เราก็เลยนั่งเกี้ยวกันมาเลย ว่างจะได้ปลาจีนไซส์10 กิโล เดี๋ยวดูกันพี่น้อง
ปักเกลือปักเกลือ
อีกหนึ่งดอก สำหรับ มื้อเย็น ของแมว มันก็ยังกินเรื่อยๆนะพี่อามเนาะ แต่ไม่ที
ก็มีไซส์น้อย
สายเล็กอยู่
ถ้าใหญ่กว่านี้จะ work หน่อย
นี่ดอกแรกแล้ว2 ตัวเลย ปลาชุ่มมาก <laughs> มาแล้วครับ ช้อนแล้ววันนี้ตักแล้ว โอ้โห สายช่วยเลย ปลานิล
โหล ไกลด้วย ย้อนหน่อยเดียว
โอ้แผนนุชนเด็ดมาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ คันเล็กด้วยยิงคันเล็กด้วย โอ้โห
หนักเปล่า
ต่อเนื่องกันด้วยนี่เลยพี่น้อง ปัด โอ้โหเอาอีกแล้วท่าโน้นพี่น้อง ท่าโน้นนี่ วัดดีจังเลย ทำไมฟังเรา ไม่วัดขึ้นมาปลานิ่นมั้งวะ แล้วจะปลาตะเพียน นี่ยืนทำไรเนี่ยพี่น้อง มันยืนทำอะไรเนี่ย แกงมากระตุกเบ็ดนะ
แน่นอน
อันนี้ก็ ช่วงนี้ป่าเงียบนะพี่น้องไส้แล้ว เอาแล้วโชว์แล้วพี่น้องโชว์แล้วโชว์แล้ว มา อืดมาโอ้โหมาแล้ว และแล้วเราก็ได้ปลาไปฝาก พี่น้องกันมากมายนะครับพี่น้อง โอเค